จะได้อัปเดตสถานการณ์โดยรวมกับท่านโฆษกกองทัพเรือ พลเรือเอกปกครองมนธาตุผลิน ตอนนี้ท่าน อยู่ในสายแล้วนะครับ
ครับสวัสดีครับท่านโฆษกครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับคุณสำราญสวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ
ครับ
ครับ
รบกวนท่าน อัปเดตสถานการณ์การ ค้นหาวันนี้วันที่เป็นต่อเนื่องเป็นวันที่11ใช่ไหมครับท่านพลเรือปกครองครับ
ใช่ครับวันที่ 11แล้วครับ
อ๋อ ครับผลตอนนี้คืบหน้ายังไงอัปเดตที่สุดครับเชิญท่านครับ
ครับ
ครับก็ปัจจุบันนะครับ ยอดกำลังพลของเราทั้งหมด105นายนะครับก็รอดชีวิตจำนวน76นายครับแล้วก็ขณะนี้เสียชีวิตเนี่ยจำนวน24นายนะครับหลังจากที่เราสามารถ
ครับ อือฮึ
กู้ร่างขึ้นมาได้นะครับ
ครับ
ซึ่งในจำนวนนี้สามารถระบุชื่อได้แล้ว22นายครับ
อือฮึ
ยังเหลืออีก2นายครับซึ่งมีหลักฐานบ่งชี้ว่าเป็นกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยนะครับแต่ยังอยู่ในกระบวนการของการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลอยู่ครับยังเหลืออีก2 นายครับซึ่งสรุปขณะนี้ก็ยังผู้ที่ยังกำลังพลที่ยังสูญหายอยู่ในทะเลนะครับอีกจำนวน5นายครับ
อืม อืม ครับอ๋อก็
อืม
ขอบข่ายการค้นหาสโคปเนี่ยก็ยังอยู่ลงใต้สุดอยู่ที่ชุมพรใช่ไหมฮะท่านครับ
ครับตอนนี้เราเน้นการค้นหาบริเวณ ริมชายฝั่งนะครับบริเวณทั้งชุมพรแล้วก็บริเวณเกาะแก่งบริเวณใกล้เคียงครับ
อืม อืม
แผนของเราตอนนี้ในการค้นหานอกจากที่เราจะใช้ทั้งเรือทั้งเครื่องบินลาดตระเวนแล้วนะครับเราจะจัดชุดเดินเท้าครับเดินบริเ
อ๋อ
อ๋อ
วณชายหาดนะครับแล้วก็บริเวณเกาะต่างๆครับส่วนบริเวณจุดที่เป็นโขดหินต่างๆรอบเกาะเนี่ยเราใช้เรือยางนะครับแล้วก็ประดาน้ำไปกับเรือยางด้วยนะครับบนรอบเกาะเลยครับจุดไหนที่เราคิดว่า
อืม
อาจจะมี หลบอยู่หรือติดอยู่เราก็จะใช้ประดาน้ำดำลงไปดูครับ
ครับ
ส่วนใหญ่นี่3-4ศพที่พบ เป็นท้ายๆนี่ พบที่ไหนยังไงครับท่านปกครอง
ครับตอนนี้อย่างที่ได้ผมได้เรียนให้ทราบครับตอนนี้
ฮะ
ศพส่วนใหญ่เนี่ยจะถูก เหมือนกับลอยที่มาจากในน้ำนะครับแล้วก็จะโดนพัดไปบริเวณใกล้ฝั่ง
ลอยขึ้นมา
กับบริเวณประมาณเกาะครับเนื่องจากว่าทิศทางลมกับทิศทางกระแสน้ำกระแสคลื่นนะครับลักษณะมันพัดไปทางตะวันตกเฉียงใต้ครับก็จะเยื้องก็
อ๋อ ตะวันตกเฉียงใต้อืม
ใช่ครับก็จะเยื้องจากจุดเรือปางเนี่ยที่บริเวณ ตรง จังหวัดประจวบใช่ไหมครับก็จะเยื้องลงมาต่ำไปที่จังหวัดชุมพรครับตอนนี้ก็เลยจะมาอยู่ประมาณชุมพรนะครับครับ
อืมอืมอืมครับก็สโคปลงใต้ไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เน้นการค้นหาใจฝั่งอันนี้เนื่องจากว่าคลื่นกระทบฝั่งก็คาดการณ์ว่าอย่างนั้นใช่ไหมฮะท่านครับ
อืม
ใช่ครับก็คือจะเป็นหลักการเวลาค้นหา
ครับ
ร่างผู้สูญหายผู้เสียชีวิตนะครับส่วนใหญ่ช่วงวันประมาณเกินวันที่5ที่6ไปเนี่ยเราก็จะเริ่มลอยขึ้นมาเราก็จะพบบริเวณใกล้ๆชายหาดหรือใกล้ๆบริเวณเกาะอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ครับ
อืม ครับ อืม
ครับ
อ๋อ
ประธานโทษกับท่านปกครองนี่ ขอเอ่ยนามท่านต้นเรือพลับเนี่ยนะก็ยังไม่พบใช่ไหมครับ
ยังไม่พบครับสำหรับต้นเรือพลับครับก็ยังอยู่ในยอดผู้เสีย ต้องถือว่าอยู่ในยอด ผู้สูญหาย5นายบวกกับ ผู้ที่เรายังรอพิสูจน์เอกลักษณ์
สองนาย
พิสูจน์อีก
บุคคลอีก 2นายครับซึ่ง
ครับ
อ๋อ
ไม่แน่ใจครับครับ
อื
อืม
ก็อาจจะอยู่ในสองหรืออยู่ในห้านะครับ
ครับ
ตอนนี้ถ้าถามกัน
ครับ
ความหวังที่จะยังพบผู้ที่รอดชีวิตอยู่บ้างยังมีหวังไหมฮะหรือว่ายังไงครับที่คุยกันเนี่ยนะ
คือตราบใดที่เรายังไม่พบร่างผู้เสียชีวิตนะครับ
ครับ
หรือยังไม่สามารถพิสูจน์
อือฮึ
อัตลักษณ์บุคคลได้เราก็ยังถือว่าเรายังคาดหวังว่าน่าจะมีโอกาสรอดชีวิตครับ
ครับ